เขาพวกเจ้าบ่ขี้ข้านได้ได้หลุด แขวหักกันย่อมมา คุ้มมันเนาะมันแขวหัก หาเช็ดมือมาเช็ดปากเสียบกัน น้องเอ้ย เอาเขียงมาให้แม่ประตูลูกละ มันเหนียว มันเหนียวมันเหนียว Thank you ค่ะ เขียงมาไป เห็นบ่มันเหนียวไหมพี่น้อง น้ำจะแซ่บ มันเลยไปซีคลิปมันบ่กินตำบักหุ่ง ฮะพี่น้อง มันคลิปที่สี่หรอบ่ เดี๋ยวแต่เธอ นะนี่ยายชมพู่ผสมนั่นผู้กินอย่างเดียว อืม อือ แกยากตัวละ อืมจูบได้แล้ว พวกเจ้ากินคักคือข่อยบ่ แบตเตอรี่สิหมดได้น่ะแพบๆคันกล้องตัดแสดงว่าแบตเตอรี่หมดแล้วจ้ะเด้อ แบตเตอรี่มันแผลบๆแล้ว ปล่อยมันตัดไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็คือกินยุ่งสิล่ะเอา แบตเตอรี่แผลบๆแล้วแล้วแต่เธอ คันแบตเตอรี่หมดนี่วิดีโอมันจะตัดไปก่อนลูกวิดีโอมันจะ
เจ็บ
มันจะหายก่อนมันจะ save ก่อน
น้องกับหู
อันก็ไปปิดกล้องให้แม่ไปเร็วๆแม่กลัวมันแม่กลัวแบตเตอรี่แม่ หมด พอกันมาคลิปหน้าได้จ้ะเดี๋ยวให้น้องแตงไทยปิดกล้องให้ย่านนั่นย่านมันบ่ save ไหมจ้ะคันแบตเตอรี่หมดแล้วย่านมันบ่ save สวัสดีจ้า